พี่น้องครับ วันนี้ครับ วันนี้กินน้อยหน่าสีนี้ โอ้โห เป็นไง ดูสีสันซะก่อน <sighs> สุดยอดไหมจ๊ะ สุดยอดไหมจ๊ะ นี่แหละครับ โอ้โห ดูสีซะก่อน โดนใจไหม ผมเป็นคนที่ชอบสีม่วงนะฮะ เป็นผู้ชายก็จริงนะ แต่ชอบสีม่วงนะ เพราะฉะนั้นในสวนผมก็จะปลูกแบบเนี้ย ปลูกน้อยหน่าพันธุ์สีนี้ด้วยนะ เป็นแดง เขาเรียกจริงๆ เขาเรียกแดงไต้หวัน แล้วบ้านเราก็จะมีพันธุ์คลั่งด้วยนะฮะ น้อยหน่าพันธุ์คลั่ง จะได้สีแบบเนี้ย แต่เนี่ยบอกเลยว่าเนื้อสุดยอด หวานหอมอร่อยมาก มาเลย ใครอยากชิม ปีนี้ได้ไม่เยอะครับ ปีนี้ได้ไม่เยอะ 2 4 6 ได้แปดหน่วย แบ่งกันกินนะฮะ แบ่งกันกิน เราไม่ได้กินคนเดียวนะฮะ เรากินกับเพื่อนๆ ด้วย นี่เห็นไหม เราได้แปดลูกก็พอแล้ว เดี๋ยวเมล็ดก็จะเพาะแจกกันไป ดีไหม เออ ว่ากันง่ายๆ แบบนี้แหละ จวดๆ ไปพี่น้องเอ้ย สายเกษตรเรานะครับ